สวัสดีครับวันนี้ก็ขอพาท่านผู้ชมครับแฟนบอล ทีมชาติไทยนะครับมาที่สนามอัลมักตูมนะครับ เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก รอบที่2นะครับ คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับผม ครับสำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทีมชาติไทยประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับ ศิวรักษ์เทศสูงเนิน4ผู้เล่นกองหลังนะครับก็ทางด้านแบ็คขวา วันนี้ทางอัครนิชิโนะจะใช้ ทางด้านของต้นนฤบดินทร์วีระ <coughs> นฤบดินทร์วีระโนดมนะครับ แล้วก็ ทางด้านวิงแบ็คทางฝั่งซ้าย เป็นเออร์เนสโตนะครับผมส่งเซนเตอร์คู่2ตัววันนี้เป็นทางด้านเรลทอมเบียจับคู่กับ เชนสุพรรณทองสงนะครับผม แล้วก็ส่วนมิดฟิลด์นะครับแผงมิดฟิลด์ของทีมชาติไทยวันนี้จะประกอบไปด้วย พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับผมแล้วก็สารัตอยู่เย็น ทางด้านขวาใช้เป็น มิกกี้นะครับผมซ้ายเป็น เอกนิษฐ์ ปัญญาครับแล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลาง ที่มาเล่นแทนเจในวันนี้เป็นทางด้านของ กันนะครับผม ธนวัฒน์ซึ่งจิต ส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนครับผม แล้วก็ในส่วนผู้เล่นสำรองวันนี้ จะประกอบไปด้วยฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับศักดิ์ลักษณ์ไหประโคน พรรษาเหมวิบูลย์สุประโชคสารชาติ ทิตพันธ์พ่วงจันทร์พีรดลชันรัศมีเจริญศักดิ์วงกร สุพันธ์ทองสง โทษทีครับเป็นสุพนัทเหมือนตาครับชิสตองโดปวี ตันทเตมี แล้วก็มีทางด้าน พนุพงษ์พลซาแล้วก็สุประชัยใจเด็ดครับ ต้องบอกว่าขุนกำลังของทีมชาติไทยวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฟูลทีมเลยทีเดียว สภาพอากาศตอนนี้นะครับที่ประเทศสหรัฐอามิเรตส์ จะอยู่ตอนนี้ณตอนนี้นะครับคือเวลา 2 ทุ่มนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว อุณหภูมิอยู่ที่ 42 องศาครับผมแต่คาดว่าน่าจะเย็นลงเรื่อยๆ สำหรับ ทีมชาติไทยนะครับในเกมแรกที่เรา บุกไปเยือน อินโดนีเซียนะครับเราก็สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับซึ่งสำหรับนัดนี้ครับจริงๆแล้วต้องแข่ง ที่ประเทศไทยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิด ทางด้าน AFC จึง ได้ มีการเปลี่ยน วิธีการในการเล่นรอบคัดเลือกครับโดยให้ ในกลุ่มนะครับมีเจ้าภาพ1ชาติโดยเลือกโดยสมาชิกในกลุ่มครับ ซึ่งในกลุ่มของเรา ประเทศสหรัฐเอมิเรตส์ก็รับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครับผม สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้ จะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับในเวลา 22 นาฬิกา 23:45 น.ครับ ส่วนนัดถัดไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทางเจ้าภาพ UAE นะครับในวันที่ 7 มิถุนายน ซึ่งจะเตะในเวลาเดียวกันนะครับผม นี่ก็เป็นกลุ่มผู้เล่นตัวสำรองนะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะมีการ เปลี่ยนตัวได้ถึง5คนนะครับโดยมีการ เปลี่ยนตัวโดยแบ่งเป็น3ครั้งนะครับไม่รวมพักครึ่ง จะครั้งละเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกิน5คนครับ นี้กรรมการก็ลงมา วอร์มร่างกายแล้วเช่นกันครับ ส่วนทางด้านอินโดนีเซียตอนนี้ยังไม่ออกจากห้องแต่งตัวนะครับผม ก็เป็นที่น่าสนใจ ในเกมนี้ครับเพราะว่า ทีมชาติอินโดนีเซียได้เปลี่ยน เฮดโค้ชครับผมเป็นเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่พาทีมชาติเกาหลีใต้ คว้าอันดับ 4 ในฟุตบอลโลก มาแล้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ สดๆนะครับจากสนาม อัลมักตูม ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทางนี้ ผมได้สังเกตเห็นนะครับว่ามีสเกาติ้งจากทาง UAE มานั่งชมเกมในนัดนี้ด้วย You can put on the floor. Thank you. Thank you. Thank you. Yep, no problem. Thank you. แล้วก็นะครับในเกมนี้ผมสังเกตเห็นมีกลุ่มแฟนบอลชาวไทย ที่มานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เบนซ์ผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นอินโดนีเซียก็ เริ่มทยอยลงมา อบอุ่นร่างกายครับ แล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในเวลา 23:45 น.นะครับถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ครับสำหรับตารางคะแนนในของกลุ่ม G นะครับ อันดับ 1 ยังคงเป็นเวียดนามนะครับผมอันดับ 2 มาเลเซีย อันดับ 3 ทีมชาติไทย อันดับ 4 สหรัฐเอมิเรตส์และอันดับสุดท้าย เป็นอินโดนีเซียนะครับผม เวียดนามนะครับมีอยู่ 11 แต้ม ชนะ 3 แพ้ 2 ครับยังไม่แพ้เลยครับได้ไป 5 เสีย 1 ประตู ส่วนอันดับ 2 ทีมชาติมาเลเซียนะครับมีอยู่ 9 คะแนน แข่งไป 3 แข่งไป 5 ชนะ 3 ไม่เสมอครับแล้วก็แพ้ 2 ได้ ยิงประตูได้ 8 ประตูเสียไป 6 ประตูครับ ส่วนทีมชาติไทยครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับ 3 นะครับผม แข่งไป 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 มีอยู่ 8 คะแนน ยิงได้ 6 ประตูแล้วครับเสียไป 3 ประตู ส่วนอันดับ 4 มาเลเซีย สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับแข่งไป 4 นัดนะครับ ชนะ 2 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดครับผม มีอยู่ 6 แต้มครับได้ไป 8 ประตูเสียไป 4 ประตู อันดับสุดท้ายอินโดนีเซียครับแข่งไป 5 นัดยังไม่ชนะใครเลยครับผมมี 0 คะแนน ได้ 3 คะแนนได้ 3 ประตูครับเสียไปถึง 16 ลูก โดยในคืนนี้นะครับ โดยในคืนนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับนอกจากมีในกลุ่มของเราจะมีทีมชาติไทยเตะกับอินโดนีเซียนะครับอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นการพบกันระหว่างมาเลเซียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับผม ทั้งสองคู่จะเตะในเวลาเดียวกันนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ ก็ขอ ยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสามารถรับชมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติ อินโดนีเซียนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีในเวลา 23:45 น.นะครับผม ขอขอบคุณ แฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนนะครับที่ร่วม เป็นกำลังใจให้นักเตะของทีมชาติไทยในครั้งนี้และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ